เพิ่มขึ้นมาอีก1ประตูนะครับ นวดอยู่นานครับ ยืนดูแล้วนะครับเมียนมา ด้วยความแรงนะครับ เมียวมินรัตเนี่ยปัดได้นะดูมุมนี้จะเห็นชัดครับ ยิงยัดเลยครับ
มันใกล้ครับ นวดเอาจนได้นะครับลูกที่4ก็
ครับ ข้อแป้อยู่นานนะครับเมียนมา
คือเล่นเรียกความมั่นใจเลยครับทีมชาติไทยเกมนี้แล้วก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ4ประตูที่ทำได้ในเกมนี้ จบเกมไปเลยครับหลังจากที่ทีมชาติไทยได้ประตูที่4นี่ครับ วันนี้ธีรศิลป์แดงดา2ประตูครับโอ้โหลุ้นแฮตทริกหลายครั้งหลายหน
ครับน่าเสียดายนะครับน่าจะเป็นแฮตทริก
ไม่ได้ 17 ประตูเท่ากับนอรัมชานะครับส่วนวันนี้